ล็อกนะครับ กลึกอ่ามาเลยค่ะ
มันจะมาดีดใส่น้องนะ
ไม่ดีดไม่ดีด
ห้ามปล่อยนะ
เหมือนดีดแต่ว่าไม่ดีด
กูจะดีดใส่มึง
พร้อมนะ ไม่ดีด เวลาเราเบี่ยงมาครับมันติดเนาะ ติดเนาะ ขึ้นลงติดอย่างเงี้ยก็ติดแนวนอนชัดเลยดูตรงกลางนะสะบัดหลุดไหมไม่ขึ้นอย่างนี้ติดไหมติดดูนะอย่างนี้ก็ติดแต่ถ้าเราบิดนะ เออ ถ่ายหน้าทุกคนด้วยนะถ่ายหน้าทุกคน
อะไรก็ ของเมื่อไหร่เนี่ย
อีกรอบเลย ติดนะติด ติด ติดติด ติดนะฮะ สะบัดหลุดไหม ไม่ขึ้นติดไหมติด อ่า